สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกับเราสองคนเช่นเดิมนะคะดิฉันนุชเยาวเรศมณีพันธ์ค่ะ
ครับ กับผมบอลนิธินันท์บริสุทธิ์ครับ
และรายการ Songkhlacity Weekly News นะคะ แล้วก็ยังคงมาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารกิจกรรมโครงการต่างๆนะคะ
ครับ
ของเทศบาลนครสงขลาในรอบประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งได้รวบรวมนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะน้องปอนะ
ครับผม
ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะนอกจากจะเป็นเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะของ
ครับ
โรคโควิด -19 แล้วนะคะก็ยังมีกิจกรรม ที่ลงพื้นที่นะคะของคณะผู้บริหารนะคะในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวบ่อยางของเรานั่นเองนะคะ
ครับผม
เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะน้องปอนะ
ครับ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 เวลา 12 นาฬิกา นางสาวสุภรัตน์บุญสม และนายภูรินทร์ทิพย์มณี รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา ร่วมรับมอบถุงยางชีพ ศูนย์รวมน้ำใจสู้ภัยโควิด จำนวน 350 ชุด จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับบริจาคจากทุกภาคส่วน โดยมีนายไพเจนมากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาการบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมส่งมอบ เพื่อนำไปมอบให้กับกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลา ที่ต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน ซึ่งจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จากนั้นเวลา 12:30 น.นายอำพลธรรมบาโร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา ได้ร่วมรับมอบไข่ไก่จากตัวแทนนายสรรเพชรบุญญามณี ในกิจกรรมแจกไข่ปันสุข เพื่อพี่น้องชาวสงขลา เพื่อส่งต่อให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และมอบให้กับผู้สัมผัสเสี่ยงในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลาที่ต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 14 วันเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบนะคะว่าในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลานะคะโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลบ่อยางของเรานะคะก็พบผู้ติดเชื้อนะคะรายใหม่เนี่ยทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ ครับ
พอพบผู้ติดเชื้อแล้วเราก็จะต้อง สอบสวนโรคนะน้องปอก็จะทำให้เจอกับกลุ่มผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะที่จะต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา
ครับ ครับ
14 วันเพราะฉะนั้นออกไปไหนไม่ได้นะคะในส่วนของเทศบาลนครสงขลาของเราเองรวมไปถึงผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะที่นำสิ่งของถุงยังชีพนะคะมาบริจาคนะคะเพื่อที่จะนำนะคะไปมอบให้กับผู้ที่กักตัวเหล่านี้แหละค่ะเพื่อให้ได้ใช้
ครับ ครับ
ชีวิตประจำวันกันได้โดยที่ไม่ลำบากนะคะก็จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันเนาะเพื่อให้เราได้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้จริงๆนะคะ
ครับ
นั่นคือกิจกรรมแรกนะคะในเริ่มต้นสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะเราไปต่อนะคะกันที่กิจกรรมที่2นะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราทราบกันมาว่าพื้นที่ บริเวณชุมชนเก้าเส้งชุมชนประเสาะเก้าแสนนะคะแล้วก็ชุมชนหลังโรงพยาบาลจิตเวชนะคะเจอผู้ป่วยนะคะหลายรายแล้วก็จังหวัดได้มีคำสั่งล็อกดาวน์ชุมชนขึ้นมานะคะซึ่งหลังจากล็อกดาวน์
ครับ
แล้วนะคะ ก็ มีการควบคุมมีการกำจัดวงไม่ให้มีการแพร่ระบาดออกไปในวงกว้างนะคะตอนนี้ก็ครบกำหนดแล้วแล้วก็ไม่มีการตรวจแล้วคนในชุมชนมีภูมิขึ้นมาแล้วก็ได้เวลาที่จะเปิดชุมชน
ครับ ครับ
ให้พี่น้องประชาชนนะคะในบริเวณดังกล่าวนะคะได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินั่นเองนะคะโดยเราไปติดตามนะคะกิจกรรมเปิดชุมชนบาลาเซาะ900,000หลังจากจังหวัดสงขลามีคำสั่งล็อกดาวน์ค่ะ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 นายชัยพรนิยมแก้ว นายอำเภอเมืองสงขลา พร้อมด้วยนางสาวสุภรัตน์บุญสม รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสงขลา เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองสงขลา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครสงขลา และอสม.ร่วมเปิดชุมชนบาลาเซาะ900,000 หลังจากที่จังหวัดสงขลา มีคำสั่งล็อกดาวน์ชุมชน เนื่องจากพบผู้ติดเชื้อหลายรายตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมทั้งให้มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกกลุ่มเสี่ยง เพื่อไม่ให้เชื้อแพร่กระจายออกสู่วงกว้าง โดยการเปิดชุมชน นายอำเภอเมืองสงขลาได้กำชับให้ประชาชนทุกคนเข้มงวดในมาตรการป้องกันและควบคุมโรค และให้ดำเนินชีวิตแบบ New Normal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากนี้นายอำเภอเมืองสงขลาได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนตลอดช่วงที่มีการล็อกดาวน์ชุมชน พร้อมทั้งได้มอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกให้กับจิตอาสาและอสม.ที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ณกองอำนวยการเฉพาะกิจโควิดอำเภอเมืองสงขลา ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่านะคะก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้ยังคงปฏิบัตินะคะตามมาตรการของจังหวัดของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดต่อไปนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ เอาละครับมาต่อกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับนายกเทศมนตรีรับมอบถุงยางชีพและพัดลมจากครอบครัวบิลพัฒน์ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 นายสรัญ บิลพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีนครสงขลา ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครสงขลา เลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลา และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมรับมอบถุงยังชีพและพัดลม จากครอบครัวบิลพัฒน์เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลา ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะได้ชมแล้วก็ฟังครอบครัวบิลพัฒน์คุ้นๆ
ครับ
ก็เป็นถุงยังชีพนะคะแล้วก็พัดลมนะคะจากครอบครัวของท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาของเรานั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งสมาชิกในครอบครัวนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ทำถุงยังชีพขึ้นมาแล้วนำไปเพื่อที่จะแจกจ่ายนะคะให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับ
-19 นั่นเองนะคะก็
ครับ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับครอบครัวบิลพัฒน์นะคะของท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาของเรานะคะบอกแล้วว่าเราช่วยกันจริงๆทุกๆภาคส่วนเลยตอนนี้นะคะนอกจากที่เราจะได้เห็นการระบาดของโรคโควิด
ครับ
-19 แล้วเรายังได้เห็นน้ำใจอีกมากมายเลยนะคะของ พี่น้องชาวสงขลารวมไปถึงพี่น้องคนไทยของเราที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพื่อให้ทุกๆคนได้ สามารถใช้ชีวิตในช่วงนี้กันได้นั่นเองนะน้องปอนะ
ครับผม
เราไปต่อนะคะกันที่เรื่องราวนะคะกิจกรรมโครงการพัฒนากันบ้างนะคะนอกจากเรื่องของโควิดแล้วนะคะเรื่องราวของการพัฒนาเรื่องราวของการดูแลพื้นที่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของหน่วยงานที่อยู่ในเขตเทศบาลนครสงขลาของเรารวมไปถึงเทศบาลนครสงขลาของเราเองก็ไม่ทิ้งนะ
ครับ
ก็จะต้องดูแลตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยนะคะได้มีการลงพื้นที่ค่ะหารือกับกลุ่มประมงพื้นบ้านนะคะเพื่อดำเนินการขุดลอกนะคะคลองสำโรงนั่นเองเราไปติดตามรับชมบรรยากาศกันค่ะ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 นายสรัญ บิลพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลามอบหมายให้นายเกรียงไกรคมขำเลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลาลงพื้นที่บริเวณสวน 72 พรรษามหาราชินีเพื่อร่วมหารือกับกลุ่มประมงพื้นบ้านเกี่ยวกับการดำเนินงานขุดลอกคลองสำโรงโดยมีนายธนกฤษเหมสนิทรองนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างนายวันทิพย์คำแป้นจากสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 4 และนายบุญเหลือสุขปลื้มสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาเขต 3 ร่วมลงพื้นที่หารือครั้งนี้ สำหรับการหารือได้มีการประสานกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยงานราชการในพื้นที่และกับประชาชนกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อวางแผนการรื้อถอนเพิงพักชั่วคราวและที่จอดเรือของกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านเพื่อให้การดำเนินการขุดลอกคลองสำโรงของสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 4 กรมเจ้าท่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน โดยจากการหารือได้รับความยินยอมและความร่วมมือจากกลุ่มประมงพื้นบ้านเป็นอย่างดี ก็พี่น้องประชาชนนะคะก็ได้ให้ความร่วมมือเนาะอย่างดีก็เพื่อที่จะต้องการให้การแก้ปัญหาที่มันมีปัญหามาอย่างยาวนานนะคะอย่างคลองสำโรงเราก็เห็นนะคะว่าอาจจะมีไม้ที่เอาไว้สำหรับจอดเรือนะคะก็ปักกันอยู่เยอะแยะมันก็อาจจะทำให้เกิดการกีดขวางไม่สะดวกเวลาจะมีการขุดลอกคลองสำโรงเพื่อที่ต้องการให้น้ำมันไหลเวียนออกจากชุมชนลงไปสู่ทะเลได้เพื่อป้องกันการ
ครับ ครับ ครับ
น้ำเน่าเสียอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการรื้อถอนกันนะคะก็
ครับ
เป็นการให้ความร่วมมือกันของทุกๆภาคส่วนอีกนั่นแหละนะน้องปอนนะเพราะว่าหน่วยงานเดียวเราทำงานไม่ได้เราต้องอาศัยความร่วมมือกันนะคะของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะความร่วมมือจาก
ครับ
พี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ นะครับก็เนื่องจากเหตุการณ์ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นะครับก็หลายๆภาคส่วนนะครับก็เกรงว่า ของอำเภอเมืองสงขลาของเราเนี่ยมียอดผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับและกลัวว่าจะมีเตียงไม่เพียงพอสำหรับผู้ป่วยนะครับก็เมื่อเช้าวันนี้นะครับได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดบริการสาธารณะด้านสาธารณสุขการจัดตั้ง Local Quarantine ครับ เมื่อเช้าวันนี้นายสรัญ บิลพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลาร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดบริการสาธารณะด้านสาธารณสุขการจัดตั้งสถานที่กักตัว Local Quarantine ของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 6 แห่ง ในอำเภอเมืองสงขลาณอาคารฝึกอบรมและพัฒนาการกีฬาสนามติณสูลานนท์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสำหรับการจัดตั้งสถานที่กักตัว Local Quarantine ของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงครั้งนี้เป็นความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 6 แห่งในอำเภอเมืองสงขลาได้แก่เทศบาลนครสงขลาเทศบาลเมืองเขารูปช้างเทศบาลตำบลพะวงเทศบาลตำบลเกาะแต้ว องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหวัง และองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยอ ซึ่งบูรณาการการทำงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา อำเภอเมืองสงขลาและสาธารณสุขอำเภอเมืองสงขลา โดยได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมควบคุมโรคไวรัสโคโรนา 2019 อำเภอเมืองสงขลา เพื่อต้องการคัดแยกผู้สัมผัสเสี่ยงออกจากชุมชน เฝ้าระวัง สังเกตอาการและสอบสวนโรคเป็นเวลา 14 วัน ลดความเสี่ยงป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ครอบครัวและชุมชน
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่น้องปอบอกไปนะคะว่า อำเภอเมืองสงขลาของเรานะคะก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ เพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันนะคะไม่ให้ เชื้อเนี่ยมันลุกลามไปในครอบครัวแล้วก็ ไปสู่ชุมชน จึงได้มีการแยกนะคะแยกผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะยังไม่เป็นผู้ป่วยนะเรามา กักเพื่อสังเกตอาการก่อนนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ที่ถูกกักเอาไว้ณที่นี่นะคะแล้วตรวจรายงานอาการทุกวันแล้วเจอว่า ติดโควิดก็จะต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลนะคะแต่สำหรับคนที่ ยังไม่เจอนะคะ ส่งสวอปแล้วรอผลอยู่ก็ต้องกักตัวรออาการตรงนี้ก่อนดูอาการก่อนนะว่า จะเป็นหรือไม่เป็นเมื่อครบระยะเวลา 14 วันแล้วนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ติดโควิดก็จะออกใบรับรองให้แล้วก็กลับบ้านได้นั่นเองก็อปท.นะคะในอำเภอเมืองสงขลาก็ได้ร่วมมือกันแล้วก็มาร่วมกันตรงนี้นั่นเองก็จะแบ่งกันไปแต่ละเทศบาลแต่ละอบต.นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มีพยาบาลนะคะที่จะดูแลแล้วก็คอยสอบถามอาการทุกๆวันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าโดนมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกลัวเรามาช่วยดูแลนะคะเพื่อ ต้องการให้ ยอดของผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงให้ได้นะคะต้องจำกัดวงให้แคบลงแล้วก็ให้เป็นศูนย์ให้ได้นะคะเราร่วมด้วยช่วยกันทุกๆภาคส่วนจริงๆนะคะนี่คือเรื่องราวกิจกรรมที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะสำหรับช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด -19 อีกนั่นแหละนะน้องปอนะก็อย่างที่เราทราบค่ะว่าผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ -19 ในจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยพบมากขึ้นถามว่าพบในกลุ่มไหนมากขึ้นที่พบมากขึ้นก็คือกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดนะคะจาก1เลยก็คือครอบครัวค่ะแล้วก็2จากหน่วยงานจากการทำงานจากองค์กรต่างๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนค่ะในการปฏิบัตินะคะตามมาตรการต่างๆ5มาตรการ ดังนี้เลยค่ะ 1นะคะงดกินข้าวร่วมกันนะคะให้ต่างคนต่างกินกันไปก่อนในช่วงนี้นะคะ2ค่ะงดคลุกคลีใกล้ชิดเว้นระยะห่างงดรวมกลุ่มนะคะแล้วก็3ค่ะสวมหน้ากากอนามัยทั้งในบ้านนอกบ้านและที่ทำงาน 4ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นเท่านั้นแล้วก็5ค่ะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ5มาตรการนี้ให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาว่าต้องขอความร่วมมือประชาชนแม้เราจะอยู่ในบ้านเราเองนะคะก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยเอาไว้เพราะว่าเราต้อง
ครับ
คิดไว้ก่อนว่าคนในบ้านของเราเนี่ย อาจจะรับเชื้อมาแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นป้องกัน
ครับ
สูงสุดค่ะต้องป้องกันสูงสุดจริงๆในช่วงนี้นะน้องปอนะเพราะว่าเท่าที่เราเห็นยอดนะคะของผู้ติดเชื้อแต่ละวันเนี่ยตอนนี้สูงสูงจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ครับ
เข้มมาตรการในการป้องกันตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องราวที่2ค่ะน้องปอที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของมาตรการนะคะที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาได้ประกาศขยายเวลาบังคับใช้นะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดยังระบาดอยู่นั่นเองนะคะก็ต้องออกมาขยายระยะเวลาบังคับใช้
ครับ ครับ
ปิดสถานที่เสี่ยงนะคะต่อการแพร่เชื้อโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นสนามชนโคนะคะชนไก่นะคะสนามกัดปลาแข่งนก สถานบริการสถานประกอบการคล้ายสถานบริการร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตนะคะสวนสนุกสวนน้ำสระว่ายน้ำสาธารณะนะคะโต๊ะสนุกนะคะ โรงมหรสพโรงภาพยนตร์โรงละครสถานที่เล่นสเก็ตนะคะโรลเลอร์เบลดนะคะสถานที่เล่นโบว์ลิ่งหรือว่าตู้เกมสถานที่จัดนิทรรศการศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมสถานรับเลี้ยงเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานดูแลผู้สูงอายุนะคะโรงยิมสนามมวยสถาบันลีลาศสอนลีลาศนะคะร้านสักเจาะผิวหนังศูนย์พระเครื่องสนามพระเครื่องถนนคนเดินนะคะแล้วก็ร้านสปาเสริมความงามนะคะอันนี้ก็ขอ ปิดต่อไปนะคะแล้วก็ห้ามจัดงานสังสรรค์งานเลี้ยงงานรื่นเริงต่างๆทุกประเภทด้วยนะคะรวมไปถึงห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนเกิน 20 คนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะโดยการขยายเวลาในครั้งนี้นะคะก็มีผลมาตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม 2564 นะคะแล้วก็จะไปสิ้นสุดนะคะในวันที่ 5 สิงหาคม 2564 นั่นเองนะคะ นะน้องปอนะ
ครับผม ครับก็มีอีกหนึ่งข่าวนะครับที่จะมาประชาสัมพันธ์กันนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับในช่วงนี้ทำให้งานธนาคารเลือดของโรงพยาบาลสงขลานะครับขาดแคลนเลือดทุกกลุ่มนะครับซึ่งก็ขอเชิญชวนผู้ที่มีสุขภาพดีร่วมบริจาคโลหิตเพื่อผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับซึ่งสามารถบริจาคโลหิตได้ที่งานธนาคารเลือดชั้น 2 โรงพยาบาลสงขลาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ในวันและเวลาราชการนะครับตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.นั่นเองนะครับซึ่งก็ มีความต้องการในทุกกลุ่มเลยนะครับตอนนี้สำหรับผู้ที่ร่างกายแข็งแรงก็ไปร่วมบริจาคกันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ1คนให้หลายคนรับนะคะเป็นการส่งต่อช่วยเหลือชีวิตของผู้ป่วยที่ตอนนี้กำลังรอการช่วยเหลือจากทุกๆคนอยู่นะคะ
ครับผม
เอาล่ะนะน้องปอนะเพื่อไม่ให้คุณผู้ชมนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวสงขลาของเรารวมถึงคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยพลาดนะคะในเรื่องราวต่างๆของเทศบาลนครสงขลา
ครับ
รวมไปถึงความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะในพื้นที่จังหวัดสงขลาของเราเองหรือว่าในประเทศไทยนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามนะคะได้ที่ช่องทางการสื่อสารของเทศบาลนครสงขลานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์เทศบาลนครสงขลาค่ะ www.songkhlacity.go.th นะคะหรือจะเข้าไปกดติดตามนะคะกันได้ที่ Facebook Fanpage นะคะเทศบาลนครสงขลาสงขลาซิตี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Channel YouTube นะคะเทศบาลนครสงขลาสงขลาซิตี้ค่ะรวมไปถึงถ้าอยากมาเป็นเพื่อนกับเรานะคะใน LINE ก็สามารถเข้าไปเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะที่ LINE Official Account นะคะ ID นะคะก็คือ @songkhlacity นะคะต้องใส่แอดนำหน้าด้วยแล้วก็ช่องทางที่ 5 เลยค่ะจุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชนเทศบาลนครสงขลา FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะนอกจากจะได้รับฟังบทเพลงเพราะๆแล้วนะคะยังมีสาระความรู้ที่จะนำมาฝากพี่น้องประชาชนรวมไปถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ ครับผม
เอาละนะนี่คือทุกอย่างเลยที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้สำหรับ Songkhla City Weekly News นะคะ
ครับ
เราสองคนนะคะคงจะต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ละค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องขอให้คุณผู้ชมนะคะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีป้องกันโควิดกันอย่างเคร่งครัดนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและปลอดภัยจากโรคโควิด
ครับ
-19 กันทุกคนเลยค่ะวันนี้เราสองคนต้องไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ